สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมภายในสวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นม้ากันทกะนะคะ ตัวแรกเลยม้ากันทกะอันนี้จะมีสองฟอร์มนะคะ เป็นฟอร์มกอกับฟอร์มเดี่ยวอ่าให้ดูฟอร์มเดี่ยวก่อนก็ได้นะคะนี่ค่ะ ฟอร์มเดี่ยวจะประมาณนี้ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนี่ค่ะกัดสีมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้หน่อนะคะ ไม้หน่อ อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ นี่ค่ะแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตรงนี้ แล้วก็จะมีฟอร์มกอนี่ค่ะ ฟอร์มกอเลยนะคะ มีหลายต้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูเอาใบนี้ออกจะได้เห็นว่ามีกี่ต้น มีที่เห็นตอนนี้มีประมาณสามต้นนะคะนี่ค่ะ ฟอร์มกอ สวยนะคะ ตัวนี้ม้ากันทกะค่ะ นี่สีกัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ให้ไปที่ สองร้อยบาทนะคะ มีสองร้อย กับร้อยสี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาววาลินค่ะ ไม้นอกตู้เหมือนกัน อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สาววาลิน เป็นกระถาง น่าจะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ห้าจุดห้า ไม่ถึงหกนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ กระถางเท่าๆกันนี่แหละค่ะ แต่ว่ากระถางที่ซื้อมามันเป็นรุ่นๆนะคะ กระถางซื้อ จากร้านมานะคะ ชื่อว่าสาววาลินนะคะ ตัวนี้จะชื่อองค์หญิงทอฝันนะคะ เป็นไม้นอกตู้เช่นเดียวกัน ใบอาจจะเปื้อนๆนิดนึงนะคะ เปื้อนน้ำนะคะ ฝนมันตก ก็นี่ค่ะ ป้ายมานะคะ ป้ายมาบางใบนะคะ แต่ป้ายไม่ไม่จัดทุกใบนะคะ นี่ค่ะ ใบแข็งมากนะคะ มันเป็นไม้นอกตู้ อันนี้หนูขออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์หญิงท้อฝันนะคะ ใบนี้อาจจะต้องตัดระหว่างจะส่งนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะใบไหม้แล้วค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบแข็งมากนะคะ อันนี้ไม่ได้ค้ำเลย นี่ค่ะ สวยมาก อ่าสำหรับใครที่ถามบอนเก่านะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท กระถาง ห้าจุดห้า เหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ อ่าตรงนี้เป็นมอนนอกตู้หมดเลยนะคะ ต้นแข็งมาก เพราะว่ามันอยู่แดดร้อยนะคะ มันอยู่ชายคาบ้านนะคะชายคาบ้านเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ แหงนขึ้นไปจากต้นไม้ก็คือเป็นท้องฟ้าเลยนะคะ อยู่เยื้องชายคาบ้านนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นหริพุนชัยนะคะ หริพุนชัยต้นนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นแข็งมากนะคะ นี่ กระถาง ห้าจุดห้า ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใบสวยนะคะ กาสีมาแล้วเนี่ยค่ะ ต้นแข็งก้านแข็งแน่นอนนะคะอันนี้ อ่าสำหรับใครอยากได้ไก่ฝรั่งนะคะ ฟอร์มหนึ่งร้อยห้าสิบยังมีนะคะ นี่กาสีเรียบร้อยนะคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่แล้วนะคะ ต้นน่าจะเกินไม้บรรทัดแล้วค่ะนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ชื่อว่าไก่ฝรั่งนะคะ ตัวนี้เป็นฤาษีโคบุตรค่ะ นี่อันนี้หลอดใหม่มาแล้วนะคะ แต่ใบนี้น่าจะทิ้งใบก่อนนะคะ ก่อนส่งเดี๋ยวหนูขออนุญาตตัดแล้วกันนะคะ ใบนี้มันเหลืองแล้วนะคะ ก็จะฟอร์มนี้กัดสีแล้วนะคะ ไม้นอกตู้เช่นเดียวกัน นี่ค่ะหล่อน้ำไว้รากทะลุหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะให้ไปที่ อ่าฤาษีโคบุตรหนูขออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาทแล้วกันนะคะฤาษีโคบุตรสวยมากนะคะ ใบแข็งใบใหญ่แล้วด้วยนะคะฤาษีโคบุตรค่ะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ แบบไม่ด่างแต่ว่ากัดสีเรียบร้อยอันนี้ก็ไม้นอกตู้เช่นเดียวกัน นะคะ ตรงนี้อยู่ตรงนอกตู้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูลายใกล้ๆก่อน อันนี้ให้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เจ้าจักรพรรดินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางอันนี้น่าจะเป็น ห้าจุดห้า นะคะ มันไม่ถึงหกนิ้วดีนะคะ มันกระถางแล้วแต่มันจะเป็นรุ่นๆไปนะคะ เวลาหนูซื้อมานะคะ เขาก็จะเอามาส่งนะคะ นี่ค่ะ เจ้าจักรพรรดินะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้แข็งนะคะ เป็นตัวเก่าแล้วก็กัดสีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เอาไว้ปลูกนะคะ ก็คือซื้อมาเนี่ยแหละค่ะ เป็นหน้าดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ เอามากองทับถมกันไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ปลูกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ปลูกนะคะ บางต้นก็ยังไม่ค่อยฟื้นก็มีนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาติดตัวนิดนึง นะคะ อย่างอันนี้มันโดนแดดไหม้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆนะคะ แต่ฟื้นตัวเร็วอยู่นะคะ ด้านนู้นก็เพิ่งปลูกเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าเริ่มฟื้นตัวแล้ว นี่ค่ะ พามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ชื่อว่า สายพระเนตรนะคะ สายพระเนตรก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เผื่อใครสนใจ อันนี้ใบมันไหม้นิดนึงนะคะ ใบล่าง เนี่ยค่ะ มันไหม้แดด สีสวยนะคะ กัดลายสวย เดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ มีแบ่งอยู่สองร้อยนะคะ ตรงนี้ก็บางทีก็หญ้าลงนิดนึงต้องขออภัยนะคะ แถวนี้ อ่า อันนี้ลูกไม้สีแจ่มสวยค่ะ เป็นลูกไม้ชมพูนะคะ ชมพูแป๊ดเลย แล้วก็มีใบไผ่ด้วย อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาเดินเลาะๆอยู่แถวนี้นะคะ เพราะว่ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อาจจะพาชมไม่ทั่วนะคะ ต้องขออภัยแบบว่าข้ามไปบางต้นนะคะ แบบว่าหนูยกไม่ครบทุกต้นต้องขออภัยจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้ก็สวยนะคะ แปดสิบบาทค่ะ ลูกไม้นะคะ มีใบไผ่ด้วย อ่า หรือใครชอบสีขาวก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้หนูให้ไปที่สี่สิบค่ะ สี่สิบบาท สีขาวนะคะ นี่ มีหลอดมาแล้วนะคะ ไม้นอกตู้ใบแข็งมาก เนี่ยค่ะ มหาราชาตอนโตจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าต้นลูกหนูจะแบ่งอยู่ที่กระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ใบใหญ่มันน่าจะ อ๋อพ่อเอาไปผ่าไปแล้วนะคะ ตอนแรกมันอยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะ ต้นใหญ่ นี่จะเป็นกระแจะจันนะคะ กระแจะจันก็จะอยู่ที่มีแบ่งห้าสิบเช่นเดียวกันนะคะ นี่จะเป็นซูสีไทเฮานะคะ ซูสีไทเฮาก็มีแบ่งอยู่ห้าสิบบาทค่ะ ซูสีไทเฮานะคะ นี่อันนี้จะเป็นหนุมานจองถนนค่ะหนุมานจองถนนก็มีแบ่งห้าสิบนะคะเส้นใบมันจะขาวนะคะแล้วก็กัดเป็นพื้นออกแดงๆนะคะสวยมากตัวนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นสีกาญจนาภิเษกหน้าเดิมนะคะ นี่ค่ะสวยมากใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็น น้องเขียวนะคะน้องเขียวก็จะมีแบ่งอยู่ต้นละสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วนะคะ นี่ค่ะสวยมาก นี่ อันนี้เป็นนอกตู้นะคะแล้วก็บางอันมันก็จะมียุบลงหัวไปบ้างแล้วแล้วก็ รอที่จะเตรียมไปผ่านะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ นี่พ่อเขาตั้งชื่อว่าดาบซามูไรนะคะสวยมากมันจะเป็นแบบ แข็งๆนะคะใบแข็งๆแล้วก็เป็นเหมือนแบบ ใบไผ่ก้านดำปีเลยนะคะแล้วก็เปิดแดงนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะสวยมาก อันนี้จะเป็นต้นแม่ของนางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยา ใบมันจะนั้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวหนูจับให้มันดีก่อน นี่ค่ะประมาณนี้นะคะนางเกาสุริยาจะกัดชมพูค่ะ นะคะอันนี้มีแบ่งต้นลูกห้าสิบบาทนะคะเผื่อใครสนใจนางเกาสุริยานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกระถางสีกันบ้างนะคะตัวนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะรากทะลุเรียบร้อยอันนี้ต้นละแปดสิบบาทค่ะเมืองเชียงใหม่อันนี้ไก่อัมพันธ์นะคะเพิ่งเจอต้นเดียวนะคะอันนี้ก็ให้ไปห้าสิบบาทค่ะไก่อัมพันธ์จะกัดแดงนะคะ มีแข้งนะคะห้าสิบบาทค่ะดาวเพียงดินจะอยู่ที่สามต้นหนึ่งร้อยนะคะตัวนี้ใบแข็งแล้วก็โตสวยนะคะดาวเพียงดินเป็นบอนเก่านะคะโตมันจะออกแดงๆนิดนึงนะคะแบบแดงเรื่อยๆนะคะจะไม่แดงแป๊ดอ่าอินทรารังสรรค์นะคะไซส์ห้าสิบก็มีแล้วก็ไซส์หนึ่งร้อยก็มีนะคะใครสนใจไซส์ไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไก่ฮาวายค่ะตัวนี้ไก่ฮาวายจะอยู่ที่ห้าสิบบาทมันจะกัดออกสีแบบว่าส้มๆนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะตัวนี้จะเป็นราชินีเงินแสนนะคะราชินีเงินแสนตัวนี้หนูให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะราชินีเงินแสนอันนี้เป็นหนุมานนะคะฟอร์มประมาณนี้นะคะถามมาหลายคนนะคะก็คือหนุมานหาวนะคะตัวนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะเดี๋ยวจะกัดจุดแดง นี่ค่ะหนุมานหาวตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะตัวนี้หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานหาวไซส์นี้นะคะ อันนี้ลูกไม้สวยค่ะไปเป็นกลมๆถ้วยๆนะคะตัวละห้าสิบบาทค่ะมีต้นเดียวเนี่ยค่ะฟอร์มประมาณนี้ นะคะมันเป็นกลมๆแบบถ้วยๆใบแข็งๆหน่อยนะคะ อ่าตัวนี้เป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะแบบตัวเก่านะคะใบ อ่าสะโพกกว้างนิดนึงนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหายากค่ะชมพูพานคลองเมือง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะชมพูพานคลองเมืองอ่าส่วนเมื่อกี้อะไรนะคะสีกาญจนาภิเษกแบบหน้าเมื่อกี้นะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะตอนเด็กแต่ตอนนี้มันยังไซส์ประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะไซส์มันยังอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ถ้าใครรับได้นะคะ แต่จริงๆรากมันทะลุหมดแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าต้นมันจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องเอาไปอบต่ออีกนิดนึงเพื่อให้เขาโตเร็วนะคะ แต่ว่าเลี้ยงได้สบายแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีกาญจนาภิเษกหน้าเดิมนะคะค่ะเผื่อใครสนใจนะคะ แต่ใครยังรอโตได้ก็รอก่อนได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ทำยากเหมือนกันนะคะอ๋อไก่ฮาวายมีหลายต้นอยู่นะคะนี่ค่ะ ก็หลายๆท่านถามมาว่าไม้ที่สวนนี่ทำเองหมดเลยหรือเปล่าทำเองหมดเลยนะคะ ตั้งแต่พาปลูกทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าช่วยกันที่บ้านนะคะ ก็บางพันธุ์อาจจะแบบว่ามีไม่เยอะต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีพี่ๆบางท่านไม่ทันนะคะ บางทีมันมีไม่กี่ต้นจริงๆนะคะ บางทีพันหนึ่งมีแค่สามสี่ต้นนะคะ ที่ออกมาแล้วแบบสวยเหมือนต้นแม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปพะไวก็ยังมีนะคะพะไวห้าสิบบาทค่ะ มันแดงหมดเลยนะคะอันนี้หนูไม่ต้องหนูไม่รู้จะอธิบายไง คือมันแดงก้านแดงใบนะคะ สวยมากอันนี้ห้าสิบนะคะ ปีกนางฟ้ารู้สึกจะมีต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะห้าสิบบาทนะคะ ปีกนางฟ้าจะเป็นก้านแบบออกสีแบบเขาเรียกอะไรสายบัวนิดนึงโตมันจะยิ่งเพิ่มความดำเข้าไปอีกนะคะ เขาสมิงนะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะ เขาสมิง เขาสมิงก็เป็นไม้เก่านะคะ กัดสีค่ะตัวนี้ แต่ว่าจะกัดเร็วนิดนึงนะคะดูกัดสีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ใบแรก ๆ เลย อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังที่ออกสีแดงๆนะคะ ตัวนี้ราคาห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ฟอร์มเท่าๆกันหมดเลยนะคะพญาพันวังนะคะต้นละห้าสิบค่ะ ตัวนี้เป็นบอนเก่าค่ะต้นละห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน มันจะออกแดงนะคะนี่ค่ะ ใบดกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอัมพรค่ะห้าสิบบาทนะคะอัมพร กุมภกันนะคะต้นละห้าสิบเช่นเดียวกันเริ่มมีลายมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้ยักษ์กุมภกันตัวนี้โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ อันนี้เหมือนจะเริ่มมีมานิดหนึ่ง ชายชนนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชายชน นี่ค่ะป้ายสวยๆเลยนะคะ อ่ะตัวนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะ ป้ายมาแล้วด้วยนะคะ นี่ป้ายสวยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ยักษ์ปักหลันนะคะ ที่หนูเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ นี่ตอนโตก็จะเป็นประมาณนี้ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ อย่างใบล่างป้ายเยอะมากนะคะ พญาพานทองนะคะ ต้นแม่จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะยิ่งกัดแจ่มไปเรื่อยๆสะโพกใบมันจะกว้างนะคะ ออกสีชมพูเข้มเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นหงหยกนะคะแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมฆพับนะคะต้นละห้าสิบบาทสีเข้มๆนะคะ หงสุวรรณนะคะต้นละสามสิบห้าบาทสามต้นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะหนุมานออกศึกนะคะต้นละห้าสิบค่ะ อันนี้หนุมานอมพระพาก็ต้นละห้าสิบหนุมานอมพระพาจะเป็นสีอ่าสีชมพูนะคะหนุมานออกศึกก็จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้มรกตสยามนะคะมรกตสยามก็ให้ไปแปดสิบบาทค่ะตัวนี้เป็นบอนเก่าใบผิวนะคะสวยค่ะ นี่หนุมานอีกตัวหนึ่งนะคะหนุมานอ่าเมื่อกี้หนูให้ดูต้นแม่ไปก็จะเป็นหนุมานตัวนี้หนุมานจอถนนนะคะห้าสิบบาทนะคะ หลวงราชเสน่หานะคะโตมาสีชมพูนะคะต้นละห้าสิบค่ะ สุนทรภู่นะคะต้นละห้าสิบบาทเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะ สวยมากนะคะสุนทรภู่เดี๋ยวหนูพาไปดูแล้วก็อันนี้เป็นสีปาดนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะสีปาด ตาละแม่จันทานะคะสีชมพูแบบนี้เลยนะคะให้ดูแม่ไปเมื่อวานนะคะต้นละห้าสิบค่ะตัวนี้เป็นกวนอิมนะคะสามต้นหนึ่งร้อยนะคะต้นละสามสิบห้าบาทค่ะกำแพงแสนนะคะห้าสิบบาทค่ะกำแพงแสน ชายชนมีสำรองหลายต้นนะคะกำลังป้ายสวยเลย ก็ฤาษีโคบุตรนะคะตัวนี้ต้นละแปดสิบค่ะที่มีต้นใหญ่แบ่งด้วยนะคะนี่ค่ะต้นแม่หลวงราชเสน่หานะคะใบแข็งเหมือนกันเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะตัวนี้นะคะเป็นสุนทรภู่ใบแข็งก้านแข็งเนี่ยค่ะ ทนนะคะตัวนี้ทนมากจริงๆนะคะอยากให้ลองเอาไปเลี้ยงนะคะถ้าใครแบบว่าเริ่มเลี้ยงนะคะสุนทรภู่สวยมากต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ต้นแม่เขานะคะ พญาพันวังกำลังสวยเลยนะคะต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมี ม่วงจรัสสกุลนะคะตัวนี้เป็นสีม่วง นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะม่วงจรัสสกุลนี่ค่ะเส้นใบเป็นสีขาวนะคะพื้นม่วงเม็ดม่วงนะคะตัวนี้ชายชนตอนนี้กำลังสวยๆทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะแววมายุรานะคะจะประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแววเอ้ยไม่ใช่ค่ะพูดผิดนะคะตัวนี้ชื่อว่าชมพูพานคลองเมืองนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้มีคนถามมาเยอะนะคะเป็นเพชรมณีนะคะ ที่โตจะกัดชมพูนะคะ ต้นใหญ่จะมีแบ่งอยู่ที่สองร้อยนะคะสองร้อยยี่สิบนะคะน่าจะสองร้อยยี่สิบคลิปที่แล้วถ้าจำราคาผิดต้องขออภัยด้วยนะคะต้นลูกหนูจะแบ่งไปที่แปดสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันจะกัดชมพูเดี๋ยวยังไงหนูขึ้นรูปให้นะคะ เทพอัสดงนะคะตัวนี้ห้าสิบค่ะเทพอัสดงสองต้นนี้จะเป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะกัดสวยเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยค่ะต้นละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นหมอจินดานะคะโตจะกัดชมพูตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะกัดชมพูสวยเลยนะคะตัวนี้นี่ค่ะสายพระเนตรมันโดนแดดนิดนึงนะคะใบมันก็เลยห่อๆเลยนะคะ ถ้าใครรับก็ขออยู่ที่สองร้อยบาทค่ะสายพระเนตรเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะปกติถ้าใครเคยซื้อไปหนูจะมีแบ่งต้นใหญ่อยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ตอนนี้มีกระถางสี่นิ้วนะคะ ก็กระเจะจันห้าสิบบาทก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดลายมาเรื่อยๆค่ะอ่าตัวนี้เป็นสุโขทัยนะคะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะ สุโขทัยสองอันนี้เป็นสุโขทัยหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นละแปดสิบเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะแววเออแววมายุราแล้วหนูชอบติดเรียกแววมายุราอันนี้ชื่อชมพูพานคลองเมืองนะคะ ต้นโตก็จะประมาณนี้นะคะ มันมุดจุดใต้สแลนนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ แดดแรงพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะพรมฤาษีตอนโตจะประมาณนี้นะคะ อันนี้หนูรวมฟอร์มกออยู่กับพวกทศกัณฐ์เลยนะคะ นี่ให้ดูก้านมันแดงนะคะ อันนี้หนูจะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ส่วนทศกัณฐ์ตอนนี้หนูยังไม่เห็นต้นลูกนะคะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงรอเขาเริ่มมีลายนะคะ นี่ค่ะ ทศกัณฐ์เลี้ยงนอกตู้ก็สวยค่ะนะคะ เพชรมณีตอนโตจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ถ้าใครรับต้นนี้ ต้นนี้คือกัดสีแล้วหนูจะขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้เศรษฐีสุพรรณค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากสีชมพูนะคะ กระถางหกค่ะ เพชรเจ็ดสีจะมีต้นนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ นี่ติดด่างมาแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มกัดเม็ดมาบ้างแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีต้นเดียวนะคะ แบ่งให้หนึ่งต้นกระถางหกนิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นธิดาสวรรค์นะคะธิดาสวรรค์สวยมากนะคะ มันจะเป็นเนี่ยค่ะ มีพี่ๆหลายท่านถามมานะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากนะคะ แต่ว่าเขาเรียกอะไรใบอะค่ะ มันจะแข็งนิดนึงนะคะ ใบแข็งเลย ทนนะคะ นี่ธิดาสวรรค์นะคะ ก้านดำเส้นใบดำนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะธิดาสวรรค์นะคะ กระถางหกนิ้วสวยมากนะคะ ไข่เข้มๆยังเดินหาไม่เจอนะคะ จะเจอแต่สีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มันจะออกโทนแบบม่วงๆนิดนึงนะคะ เหมือนต้นนี้จะมีหน่อแล้วด้วย เดี๋ยวขอดูข้างๆ อ๋อ มีหน่อจริงๆค่ะ ต้นนี้นะคะ หนูให้ไปที่ สองร้อยหกสิบบาทนะคะ สองร้อยหกสิบนี่ค่ะ มันจะออกสีโทน มันจะออก ดำอมม่วงนิดนึงนะคะ ดูภาพรวมนะคะ อันนี้ให้ไปสองร้อยหกสิบนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ เป็นสีแบบ สวยนะคะ สีนี้แปลกดี แล้วก็พวกใบอันนี้นะคะ มันจะก้านแข็งมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทองอุไรนะคะ ทองอุไรเป็นไม้ที่กัดสีสวยนะคะ เป็นบอนเก่าเนี่ยค่ะ ขอบใบมันจะเหมือนเป็นเส้นตัดขอบสีแดงด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทองอุไรนะคะ ตัวนี้เป็นสีสองลักค่ะ สีสองลักก็จะเป็นไม้สีออกชมพู มันจะเหลือบม่วงนิดนึงนะคะ ตัวนี้สีสองลัก อันนี้หนูขออยู่ที่ สองร้อยบาทค่ะ สีสองลักสวยนะคะ กระถางหกนิ้วเหมือนกันนะคะค่ะ อันนี้เป็นชาละวันนะคะ ชาละวัน อันนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็กัดสีแล้วนะคะ อันนี้เป็นไซส์แบบตั้งแม่พันธุ์ได้สบายเลยนะคะ นี่รากทะลุเรียบร้อยนะคะ อันนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ชาละวัน อันนี้สวยนะคะเป็นลูกไม้ไก่นะคะตัวนี้เดี๋ยวหนูขอดูป้ายแป๊บ นะคะเป็นลูกไม้ไก่ นะคะเป็นลูกไม้ที่แบบผสมมาจาก ไก่นะคะหน้าสวยมาก นี่ตัวนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะเผื่อใครสนใจ เดี๋ยวถอนหญ้าแป๊บหนึ่งนะคะนี่ให้ดูฟอร์มด้านข้างนะคะ นี่พุ่มสวยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะสองร้อยเก้าสิบนะคะกระถางหกนิ้วค่ะนี่ค่ะศิลาเพชรนะคะ มีไซส์แม่พันธุ์แบ่งเลยนะคะไซส์ใหญ่เลยศิลาเพชรมันจะเส้นใบดำนะคะแล้วก็กระสีก้านดำนะคะตัวนี้สวยมากนี่ค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะศิลาเพชรนี่ต้นนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากนะคะเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้คือใช้เวลาเหมือนกันนะคะต้นใหญ่ใบใหญ่แล้วนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะหรือว่าอ่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะส่วน Facebook ก็จะเป็นชื่อชื่อสวนเลยนะคะพิมพ์ไปว่าสวนสานิตบอนสีพิจิตรนะคะหรือว่าชื่อสานิตบุญคุ้มก็ได้นะคะจะเป็นรูปประกาศสีแดงไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าอ่าที่บ้านหนูก็จะมีประกาศด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใครเข้ามาแล้วเข้ามาชมนะคะหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะก็จะได้พามาชมบอนสีสวยๆบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็ ขออนุญาตไปแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงแล้วนะคะเหมือนอ่าฝนลมเริ่มจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปปลูกบอนในบ้านต่อนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะอาจจะมีช่วงท้ายจะเก็บภาพที่ไปปลูกบอนกระถางสีก็ช่วยกันปลูกในบ้านมาฝากนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะก็กำลังปลูกกันอยู่พอดีเลยนะคะพอเดินเข้ามาถึงในบ้านนี่ค่ะ ชื่อนะคะ เนี่ยค่ะก็จะปลูกตั้งแต่ต้นกล้าแบบนี้เลยนะคะใส่กระถางสี่นิ้วก่อนนะคะเพราะว่ามันจะได้ดูดน้ำถึงนะคะ ค่ะ